สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง มาซอย มาจุกับแม่นุ่นจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สดๆ ใหม่ๆ น้ำจิ้มน่ะ พุ้นน่ะ แม่นุ่นทำเองเลย มา มาจ้า มาจุนำแม่นุ่น คันผู้ใดบ่กินก็ผ่านเด้อจ้า คันผู้ใดบ่กินก็กดผ่านเลยเด้อจ้า กินน้ำแก้คาวจักหน่อยก่อนพี่น้อง จวด มาพี่น้อง อุ้ย ผักแก้มสะออนพี่น้องเอ้ย ยอดมะระ ยอดสะพู ถ้าอยู่บ้านเฮาละเอิ้นอันผักนางเลิศแหมพี่น้อง มาจ้า คำใหญ่ๆ โลดแล้วเนาะพี่น้อง ป๊าด ตายตาย พี่น้องเอ้ย แน่นแต่เนื้อเลยพี่น้อง มันนั่นบ่ใช่ข้าวหรอก กินสมอยาก มาเด้อพี่น้องเด้อ คันแทนามันพี่น้องเอ้ย ยำปุดๆ สดโลดล่ะเนาะพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดบ่กินก็ผ่านเด้อจ้าเด้อ